สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านจะไปหากับข้าวเย็นนะคะ ก็เป็นอาหารที่หาได้นะคะตามห้วยหนองคลองบึงค่ะ อันนี้ยายของสาวผู้ไทยเอามาปลูกไว้นะคะ เป็นพืชชนิดหนึ่งเนาะที่ อ่า สามารถกินเป็นอาหารได้นะคะ เป็นกับข้าวได้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่พ่อบ้านกับสาวผู้ไทยเอาวัวมาล่ามไว้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาลงมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้พ่อบ้านบอกว่าผักงามค่ะทุกคน ผักชนิดนี้นะคะแนะนำให้ปลูกตรงที่ชุ่มๆนะคะ ซีเลอร์คะ โอ้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ย จะเป็นยอดอ่อนๆอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่า ห้องว่าเพลอ
ภาษาบ้านบ้านเรา
เออห้องว่า
ตะเปะ
ผักตำเปะ <laughs> หรือว่าภาษากลางอาจจะเรียกว่าผักหนามนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่าเขาจะมีหนามนะคะ เนี่ยตรงลำต้นของเขาก็จะมีหนามค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพบบ่อยนะคะ ในพวกอ่าลุ่มน้ำแหล่งน้ำหรือว่าห้วยนะคะ ทุกคนค่ะ จะมีเยอะนะคะ เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะ แต่ว่าก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ นี่ลักษณะหัวเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะขุดหรือว่าตัดตรงนี้ไปนะคะ แล้วเราก็เอาไปปลูกฝังไว้มันก็จะเกิดค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ อ่า ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ นี่อย่างนี้ก็สามารถเก็บได้นะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ กินกับป่นนะคะ กินกับ อ่า น้ำพริกกะปินะคะ ได้อร่อยค่ะ บางคนก็ชอบให้มันยาวกว่านี้นะคะ แต่ว่า อ่า บาง บางคนก็ไม่เอายาวนะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ก็จะทั่วบริเวณเลยนะคะ ยายก็จะปลูกไว้ มันก็จะ อ่า ลามไปตามหัวนะคะทุกคน นี่ โอ้โห อันนี้ยอดใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน ยอดใหญ่มากเลย นี่ก็อีกยอดหนึ่งค่ะ แนะนำให้ลวกให้สุกนะคะ แล้วก็กินได้เลยค่ะ อ่า พ่อบ้านบอกว่าถ้าเราลวกไม่สุกนะคะ จะคันคอนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตัวลักษณะข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นป้องๆอย่างนี้ค่ะ <laughs> มีลูกหมูค่ะทุกคน ตัวดำๆ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ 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 <laughs> ลูกสมุนนะคะ แต่ละตัวค่ะ ลงมามุดป่าด้วยกันค่ะ มาเร็ว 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 มากับแม่เร็ว มากับแม่เร็ว ตาอี <laughs> โอ้ย นี่ค่ะทุกคนป่าใหญ่เลยค่ะตรงนี้ นี่ มีแต่ยอดสวยๆเลยค่ะ โอ้โห งามมากค่ะทุกคน น้ำขึ้นถึงฝนตกแล้วนะคะ ยอดสวยๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยเก็บก่อนนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ไม่รู้จะได้เยอะไหมนะคะ ได้เยอะก็อาจจะอ่าแบ่งญาติพี่น้องเอาไปกินนะคะ เก็บกันเลยจ้า ยอดนี้อวบใหญ่มากค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บได้เยอะแล้วนะคะ เต็มคุแล้วค่ะ นี่ยอดสวยๆเลยค่ะทุกคน ใครที่เคยกินบ้างนะคะ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ ทุกคนว่าทำเมนูอะไรนะคะ สำหรับสาวผู้ไทยกับพ่อบ้านก็ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะทุกคนค่ะ แต่ถ้ามีปลาก็อาจจะแบบ อ่าป่นปลานะคะ หรือว่าทำน้ำน้ำน้ำพริกปลาทูนะคะ กินคู่กันค่ะ อร่อยดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ